วันนี้เรามาทำผัดซีอิ๊วกุ้งกันค่ะ เริ่มแรกก็จะปรุงใส่ในเส้นเลยนะคะ เอาพริกไทย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ มาปรุงใส่ในเส้นเลยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ มาเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อจะเอาไปผัด เวลาผัดจะได้ไม่ติดกระทะไงคะ คนเสร็จแล้วก็ไปผัดกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดให้เหลืองเลยนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งมาใส่กันได้เลย ผัดกุ้งให้สุกนะคะ พอผัดกุ้งสุกแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไข่มาผัดอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปผัดไข่ให้สุกก่อนนะคะ
พอไข่สุกแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะคะ ผัดเส้นให้สุกค่ะ พอเส้นสุกแล้วเราก็ใส่ผักได้เลย ใส่ผักเสร็จแล้วก็ผัดให้สุกอะค่ะ
ผัดเสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมรับประทานเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ ไปกินผัดซีอิ๊วกุ้งก่อน